นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราได้ด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือ Bitcoin ผ่าน Bitcoin Lightning คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ หรือถ้าท่านไม่มี Lightning Wallet นะครับ สามารถสนับสนุนเราผ่าน Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่าลืมกดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่าง ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงครับ ช่วงนี้ก็เหลืออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ที่ iPhone สิบเจ็ด กำลังจะเปิดตัว แล้วก็มันก็คงมีอินฟลูหลายคนนะออกมาพูดให้เราอยากที่จะเปลี่ยนมือถือ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่านั่นก็คืออาชีพเขา แต่ว่าเรื่องของเราเนี่ย เราควรจะต้องรู้เท่าทัน แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พวกคุณลองฟังสิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์เขาพูดนะว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนมือถือทุกปี แล้วในส่วนตัวของผมผมคิดอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาชมกันในตอนที่ชื่อว่านานเท่าไหร่ถึงควรเปลี่ยนมือถือครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับสำหรับอีบุ๊กที่ชื่อว่าโอกาสในระบบการเงินที่บิดเบี้ยว เดี๋ยวจะแจกในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย และตอนนี้ช่องเราก็เปิดรับสมาชิกนะครับ ซึ่งมี สาม tier ด้วยกัน ก็จะมี Phantom Junior Phantom Intermediate แล้วก็ Phantom Global ถ้าคุณรับชมเนื้อหาในช่องปกติก็คือที่เราพูดพูดกันอยู่ตอนนี้สำหรับใครก็ได้เข้ามาชมที่เป็นคลิปฟรีเนี่ยนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าข้อมูลลึกแล้ว เดี๋ยวในสมาชิกทั้ง สาม ตัวนี้เราจะมีข้อมูลที่ลึกกว่า ซึ่งในแต่ละ tier เนี่ยก็จะแยกเรื่องพูดกันอย่างชัดเจนนะครับ Phantom Junior สองร้อย บาทต่อเดือน Intermediate หกร้อย แล้วก็ Global เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ว่าแต่ละ tier พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง แล้วคุณก็ไปติดตาม แล้วก็ตัดสินใจกันเอานะครับสำหรับ อินฟลูหลายคนบอกว่าเขาเปลี่ยนทุกปี เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคุ้มนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อินฟลูเนี่ยมันก็มีหลายคนที่เขาหนึ่งแหละเขาไม่เก็บเครื่องเก่า เพราะฉะนั้นเวลาเขาซื้อมือถือมาเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาก็ขายทิ้งทุกปีเอาไป turn นะครับ เรื่องสองคืออาจจะเป็นเรื่องประกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเขาชอบที่จะซื้อมือหนึ่งทุกปี เพราะว่ามันอาจจะได้แถมประกันหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่สามเนี่ยก็มีเยอะนะชอบอวดชาวบ้าน ซื้อมาแล้วก็ลง Instagram ลง ไอ จี Story ลง Facebook แล้วก็แบบถ่ายเออถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็ตลกดี อ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังดูว่าอ่ะอย่างทำไมอย่างอินฟลูท่านเนี้ยเขาถึงบอกว่าเขา ชอบเปลี่ยนทุกปีอ่ะเราก็ลองไปฟังเหตุผลเขาดู
ส่วนตัวผมอ่ะเปลี่ยนทุกปีผมว่าคุ้มหมายถึงว่าผมอ่ะซื้อแล้วก็ขายอันนี้ไม่รู้พี่ต้อมมองไงนะแต่ว่าผมอ่ะซื้อแล้วก็ขายแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมซื้อแล้วขายแบบเนี้ยทุกปีอ่ะผมจะเสียประมาณหมื่นกว่าบาทผมไม่ได้บอกว่ามันประหยัดที่สุดมันคุ้มที่สุดแต่ว่าคุณได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ทุกปีในมูลค่าหนึ่งหมื่นมันหารสามหกห้ามันก็ตกประมาณแบบสามสิบบาทซึ่งผมอ่ะไม่ได้เป็นบุคคลที่เราเก็บมือถือเก่าเอาไปให้คนอื่นอย่างเงี้ยผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมเคยเก็บแล้ว แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นไปตลอดกาลแล้วก็
อ่าโอเคก็ นี่ก็คือเหตุผลของอินฟลูท่านนี้นะเขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยน ทุกปีเพราะว่าเขาได้ใช้เทคโนโลยีใหม่แล้วมันหารออกมาแล้วเนี่ยมันประมาณ สามสิบกว่าบาทเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอาจากสิ่งที่เขาพูดเนี่ยว่า ทุกปีเขาต้องจ่ายเงินเพิ่ม หมื่นบาทเพื่อให้ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ นะครับไม่งงนะเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณจาก assumption นี้เลย ซึ่งจริงๆเนี่ย ก็ถูกต้องแต่ว่ามันเป็น มันเป็นรุ่น iPhone อย่าง iPhone สิบห้า อัปเกรดเป็น สิบหก เนี่ยคุณจะต้องเพิ่มเงินประมาณ หมื่นกับเก้าร้อย บาท นะฮะก็คืออันนี้เป็นตัวรุ่นเริ่มต้น แต่ถ้าเป็นตัว Pro กับ Pro Max เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่หมื่นแล้วมันจะเป็น หมื่นแปด อะเกือบ สองหมื่น เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เขาพูดเมื่อกี้วันละสามบาทมันจะกลายเป็นวันละหกบาท อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร เราจะลองคำนวณกันที่หมื่นหนึ่ง เพื่อ เอ่อ ไม่ให้มันคิดเลขยากจนเกินไปนะเราจะเราจะเลสเซว่าการเปลี่ยนมือถือทุกครั้ง ทุกปี จะต้องจ่ายเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเพื่ออัปเกรดโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสติ๊กกับตัวเลขนี้ไปเลย ในส่วนของตารางเนี่ยผมเอามาจากช่องนี้ครับ Spec Phone นะครับชื่อคลิปก็นี่เลยปัญหาระดับชาติเปลี่ยนมือถือ iPhone ทุกกี่ปีคุ้มค่าที่สุดคำนวณให้ดูเลยนะก็ไปถ้าอยากรู้เต็มๆก็ไปดูช่องเขาได้ นี่คือ ชาร์ต Bitcoin เทียบกับราคาเปิดตัวของ iPhone นะครับ โทษทีผมลืมคำนวณไปให้คุณดูอีกอย่างหนึ่ง อ่ะสมมุติว่าเราเลเซว่าการเปลี่ยนมือถือทุก ทุกๆปีเนี่ย ต้องเสียหมื่นหนึ่งก็แปลว่าถ้าคุณจาก iPhone สิบเอ็ด นะเปลี่ยนทุกปีจนมาถึง iPhone สิบห้า เนี่ยคุณต้องเสียทั้งหมด หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น บาท ถูกไหม จากสิบห้านะแต่แต่ถ้าสิบห้าจะไปสิบหกก็ต้องเสียอีกหมื่นหนึ่ง ก็เป็น ห้าหมื่น บาทถูกไหมครับ อ่า นี่คือจาก iPhone สิบ สิบเอ็ด มาที่สิบห้านะจะเป็น ห้าหมื่น บาทถ้าคุณเปลี่ยนทุกปีแต่ถ้าคุณ จากสิบเอ็ดแล้วโดดไป สิบหกเลยนะครับคุณก็จะเสีย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทก็แปลว่าประหยัดไปครึ่งหนึ่ง โดยที่ คุณเอาเครื่องไปเทิร์นเอาไปขายนะครับประหยัดไปครึ่งหนึ่ง นะ ส่วน Pro Max เนี่ยไม่ต้องพูดมันเพิ่มมากกว่าเดิมนะแต่เราเราไม่เอาไม่เอา Pro Max มาคำนวณแล้วกันนะ ทีนี้ iPhone สิบหก นะวันเปิดตัวเนี่ยเทียบกับราคา Bitcoin นะครับราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญ ตอนนี้ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ ก็แปลว่า ถ้าวัดเป็นกำไรก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้า หรือเอาง่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับกำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า คุณยอมไม่เปลี่ยนเครื่อง นะสมมุติว่าคุณอาจจะใช้มือถือมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วแหละ แล้วคุณบอกเฮ้ยปีนี้ทนอีกสักปีนึงนะ ยังไม่ต้องอัปเกรดเครื่องนะ แปลว่าคุณประหยัดไปละหมื่นหนึ่ง เอาหมื่นหนึ่งไปซื้อบิตคอยน์ ก็จะเท่ากับ วันนี้คุณ มีกำไรไปแล้วจากการที่คุณไม่ซื้อบิตคอยน์เอ้ยจากการที่คุณไม่ซื้อมือถือตัวนั้นเนี่ย แปดพัน บาท นะถ้าคุณถ้าคุณบอกว่าการเปลี่ยนทุกปีอัปเกรดเท่ากับหมื่นหนึ่งนะ หมื่นหนึ่งจะกลายเป็นหมื่นแปด ในขณะที่ iPhone สิบห้า หมื่นหนึ่ง นะครับผ่านมาแล้ว สองปีนะจะกลายเป็น สามหมื่น เพราะมัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ iPhone สิบสี่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเพราะว่ามัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ iPhone สิบสาม ล่ะซื้อที่เกือบยอดดอยเลยนะตอนนั้น วันนี้จากหมื่นหนึ่งวันนั้นก็เป็น สองหมื่น บาทก็กำไรอยู่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า iPhone สิบสอง ล่ะ หมื่นหนึ่ง วันนี้เป็น ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ไม่ธรรมดานะ นี่คือ ถ้าคุณอดทนนะไม่ยอมเปลี่ยนมือถือ แล้วคุณบอกว่าเอาเอาส่วนต่างนั่นแหละซื้อบิตคอยน์ทุกปี ไม่เปลี่ยนมือถือทนมันใช้ไปแม่งจนกว่าจะพัง นี่คือการคำนวณของผม นะ เอาแค่เนี่ยถ้าวันนี้คุณยังใช้ iPhone สิบเอ็ด นะ อ่าถ้าคุณยังใช้ iPhone สิบเอ็ด นะแล้วทนเนี่ยถือมาเรื่อยๆเนี่ยซื้อมาเรื่อยๆซื้อ อ่า วันที่ iPhone สิบสอง เปิดตัวคุณซื้อ Bitcoin หมื่นหนึ่ง สิบสาม เปิดตัวคุณซื้ออีกหมื่นหนึ่ง สิบสี่ เปิดตัวซื้อหมื่นหนึ่ง สิบห้า ซื้อหมื่นหนึ่ง สิบหก ซื้อหมื่นหนึ่งวันนี้คุณจะมีเงินแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ในหน่วยเงินบาทนะ แต่ Bitcoin คุณมีเท่าเดิมแหละแต่ในหน่วยเงินบาทคุณมี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่ธรรมดานะ คุณมีเงินแสนนะแลกกับการอะไรครับไม่ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ทุกปี แสนเจ็ดอะคุ้มไหม ก็คุ้มอยู่นะ แต่ Advance กว่านั้น ถ้า ถึงปีที่เราต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็น iOS ไม่ยอมอัปเดตให้เราแล้วหรือว่า Android ตกรุ่นไปแล้วอะไรเงี้ยมันถึงคราวต้องเปลี่ยนหรืออาจจะหน้าจอแตกซ่อมไม่คุ้ม แทนที่เราจะซื้อมือหนึ่งของปีที่มันเปิดตัว คุณก็กระเถิบลงไปซื้อมือสองที่มันห่างกันแค่ปีเดียว เพราะว่าในโลกของ fiat technology เนี่ย มือถือแค่ปีเดียวเนี่ย มันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดก้าวกระโดดขนาดนั้น อย่างดีก็เพิ่มพิกเซลให้กล้องถ่ายรูปอย่างดีก็ถ่ายรูปกว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึงอย่างดีก็เซลฟี่ชัดกว่าเดิมนิดนึงเพราะฉะนั้นผมถือว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรสำหรับ การที่คุณจะต้องเอามานั่งคำนวณในการเปลี่ยนมือถือ แล้ว สมมุติว่าเราบอกว่า เราเมื่อเราคำนวณจากมือถือที่ตกรุ่นหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ราคาจะตกลงมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาเรา let's say ว่าเกือบเกือบห้าสิบอะ ก็แปลว่า จากเดิมที่คุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อเครื่องใหม่ นะครับ คุณซื้อมือสองที่ตกรุ่นหนึ่งปี นะ ทำให้คุณประหยัดเงินไปได้มากกว่าเดิมเนี่ย สองหมื่น ถูกปะ ไม่งงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ สองหมื่น เพราะว่าคุณ อ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าผมคำนวณให้ดูแล้วกันจาก iPhone สิบสอง นะ แล้วคุณยอมถือไปเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มต้นจากปีนี้ แล้วปัจจุบันมันอยู่ตรงนี้ก็แปลว่ากำไรที่คุณได้อะ นึกภาพป่ะกำไรที่คุณได้จากการถือบิตคอยน์อยู่เฉยๆอะ คุณซื้อเพิ่มมาได้อีกหมื่นหนึ่งเพราะคุณยอมซื้อรุ่นที่ตกรุ่น เก็ตนะครับ อืม อ่ะแปลว่าถ้าเราคำนวณมาจาก iPhone สิบสอง นะจนถึงปัจจุบัน เราจะได้เงินทั้งหมด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเพราะว่าเราประหยัดเพิ่มมาอีกหมื่นหนึ่ง แล้ว iPhone สิบสอง เมื่อกี้ผลคำนวณของเราอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทถูกไหมครับ เท่ากับว่าคุณจะได้เงินเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทถ้าคุณยอมทนถือได้ยาวๆนะ เงินจาก เอ่อเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ ห้าหมื่นใช่ไหม ถ้าเราถ้าเราซื้อทุกปีเราเสียห้าหมื่นถูกป่ะแต่เรา ถ้าเราต้องเปลี่ยนมือถือเราก็มันต้องซื้ออะนะ เท่ากับว่าคุณได้เทคโนโลยี ไม่ได้ใหม่ที่สุดแต่ก็ใหม่พอที่จะ ใช้งานได้อะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ แล้วถ้าคุณถือมันไปยาวพอคุณใช้โทรศัพท์ตัวนี้ไปยาวพอ กำไรก็จะประมาณนี้ ห้าจุด ห้าจุดแปด เท่าหรือ ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ท่านั้นวันนี้เราต้องมานั่งตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ยเปลี่ยนทุกปีคุ้มจริงเปล่าวะ ในเมื่อวันนี้เรารู้จัก Bitcoin แล้วแล้วผมคำนวณให้ดูแล้ว นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะโทษทีไม่ได้การเงินหนึ่งศูนย์หนึ่งนะอันนี้จะเป็นคลิป general นะครับเดี๋ยวจะไปอยู่ใน playlist ที่ชื่อว่า general นะไม่ใช่การเงินหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ บทสรุปนะ การเปลี่ยนทุกปีแล้วคุ้มเนี่ยไม่มีอยู่จริง เพราะว่า เทคโนโลยีมันไม่ได้ก้าวกระโดดขนาดนั้น นะครับทุกวันนี้ คุณใช้โทรศัพท์มือถืออย่าง iPhone มันสแกนหน้ามาไม่รู้กี่ปีอ่ะมันก็ยังสแกนหน้าอยู่คุณนึกภาพว่า มันไม่ได้มีการก้าวกระโดดขนาดนั้นนะครับ จออาจจะเปลี่ยนจากหกสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบผมก็ว่าไม่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณใช้ทำอะไร สำหรับผมนะ กล้อง iPhone แม้ว่าจะเป็นตัว Pro หรือ Pro Max เนี่ย ผมว่าแทบไม่มีความแตกต่าง อันนี้จากประสบการณ์นะผมอาจจะเป็นคนที่ สายตาไม่ดีก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนที่เขาสายตาดีเขาอาจจะมองเฮ้ยนี่ภาพนี่มันถ่ายจาก iPhone สิบห้า Pro Max นี่หว่าอะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้แต่ผมมาดูไม่รู้หรอกนะ แล้วก็ ไม่ได้อยากรู้ด้วยว่ามันถ่ายมาจากมือถืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเปลี่ยนทุกปีแล้วคุ้มเนี่ย อาจจะไม่จริงนะ โดยเฉพาะถ้าวันนี้คุณรู้จัก Bitcoin แล้ว คุณต้องใช้มันให้เกิดประโยชน์ นะครับ Bitcoin เกิดมาเพื่อเป็น Saving Technology นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมกำลังบอกว่าอะไรคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานยังใช้ได้ แต่คุณต้องเลือกสิ่งที่คุณจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานให้ถูกต้อง นะครับ เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือ mindset อย่างหนึ่งแล้วกันว่าเออโอเค การที่เราจะเลือกซื้อมือถือบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นใหม่สุด นะไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นใหม่สุดไม่จำเป็นจะต้องตัวท็อปสุด เอาเท่าที่คุณใช้ นะครับผมยังใช้ iPhone เพราะว่าผมติดกับอะไรอะ Ecosystem ของมันอยู่ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้นะแล้วก็อย่างปีที่แล้วผมก็เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไป จาก iPhone จริงๆคือผมใช้โทรศัพท์มือถือสามเครื่องนะครับ เมื่อก่อนใช้ iPhone สิบ iPhone X แล้วก็ ตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องหน้าจอมั้งเออผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น iPhone อะไรวะ iPhone สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวพอดีว่า พอใช้สามเครื่องเนี่ยผมก็ใช้ iPhone สิบ iPhone สิบสอง แล้วก็ผมใช้ Samsung อีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ทีนี้ พอ iPhone สิบ มันเลิกอัปเดต iOS ให้ผมก็เลิกใช้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเหตุผลทางด้านความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เครื่องมันก็เริ่มหน่วงแล้วเราก็เลิกใช้ ก็มาใช้ iPhone สิบสอง เป็นเครื่องสำรองแทนแล้วก็ผมก็ซื้อ iPhone สิบหก นะครับแต่ว่าคือ ตอนนั้น Apple โฆษณาว่าอะไรนะมีแอปจะมี Apple Intelligence ใช่ป่ะแล้วชิปที่ใช้ใน iPhone สิบหก มันเหมาะเออผมก็เลยซื้อปรากฏว่าซื้อมาแล้วปีหนึ่งยังไม่ได้ใช้เลยก็เสียดายตังค์เหมือนกันตอนแรกนึกว่าแบบเออจะได้ใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนของเราก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อ รุ่นใหม่ตลอดเวลาก็ได้เราก็ซื้อแล้วก็ถือให้มันยาวๆนะครับโทรศัพท์มือถือก็ ไม่ต่างอะไรบิตคอยน์ซื้อแล้วก็ถือยาวๆถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากคุณก็ทนใช้ไป นะครับ ใครจะมองคุณว่าจนหรืออะไรช่างแม่งมันมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะ อย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับสำหรับใครที่อยากไปฟังเนื้อหาที่มันลึกๆกว่านั้นเดี๋ยวจะ ค่อยๆทยอยอัปโหลดให้สำหรับเนื้อหาสำหรับสมาชิกนะครับ แล้วก็อย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวันละสามสิบนาทีเพื่อสุขภาพที่ดีครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ